สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะและต้องขอนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเจ้าค่ะช่วงนี้โลกของเราทั้งโลกเลยนะคะก็อยู่ในเรื่องราวของการต่อสู้เขาใช้คำว่าต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ต้นปีเป็นต้นมานะคะทีนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงบ้างเพราะว่าหัวข้อของเราคือเป็นเรื่องของสงครามโรคโรคระบาดแล้วก็สงครามกิเลสทำไมกิเลสกับโรคระบาดมันถึงมาพร้อมกันล่ะคะ
<laughs> มันอันเดียวกัน
ค่ะ
มันอันเดียวกันน้องพลอยหลวงพ่อกำลังจะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าโควิดคือสงครามโรคเนี่ยนะคือสงครามกิเลส
ค่ะ
เรารบราฆ่าฟันกันมาไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็ตามมันไม่มีโรคระบาดโรคระบาดมันนานมาทีหนึ่ง
ร้อยปีมีหนึ่งครั้ง
ร้อยปีมีหนึ่งครั้งแต่กิเลสระบาด
ค่ะ
เออ <laughs> กิเลสระบาดเนี่ยมีตลอดเวลาเดี๋ยวสมัยก่อนก็มีลัทธินั้นลัทธินี้แล้วมีศึกสงครามมีผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ยิงกันฆ่ากัน
ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนอยากได้ทรัพยากรของของคนอื่น
ใช่ฮะ
มาเป็นของเรา
ล่าเมืองขึ้น
อ่า
อ่าเกิดสงครามกลางเมืองแย่งชิงบุคคลแย่งชิงทรัพยากรแล้วก็ประชาชนแย่งชิงหมดเลยสงครามพวกนี้มันเป็นสงครามที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพราะความโลภชิงเผ่าพันธุ์ชิงดินแผ่นดินที่อยู่อาศัยใช่ไหมชิงทรัพยากรธรรมชาติชิงเกียรติยศศักดิ์ศรีในการปกครองฉันปกครองเธอแม้แต่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ถูกชิงถูกแย่งใช่ไหมฮะเราเคยถูกพม่าถูก เขมรถูกขอมถูกอะไร แล้วก็ตีกลับคืนมาเอาชนะ ขณะเดียวกันก็ตะวันตกก็มาแย่งชิงเอาเขมรเอาลาวเอาเวียดนาม เอาพม่าเอาอินเดียเอาสารพัดอย่าง และแต่ยุคแต่สมัยถามว่าอะไรอยู่เบื้องหลังของสงครามเหล่านี้น้องพลอย ก็คือกิเลสของคนความโลภของคนที่อยากจะได้โอ้ย ประเทศนี้เกาะนี้สวยจังเลยน่าจะไปตั้งฐานทัพ
ค่ะ
น่าจะไปตั้งฐานการค้าอย่างนี้เป็นต้น รู้ไหมว่าเกาะลังกาเนี่ย มันเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่เหมือนกับหยดน้ำตาของอินเดีย
ค่ะ
มันหยดเล็กๆปรากฏว่าเกาะลังกาเนี่ยนะ มันเป็นฐานการค้าของต่างชาติมา ห้าร้อยปีแล้วนะไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นอิสรภาพเลยเกาะเกาะลังกาเนี่ย
เขาอยู่ติดทะเล
เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
โปรตุเกส ร้อยปี สเปน ร้อยปี มาฮอลันดา อีกร้อยปีมาอังกฤษอีกร้อยปี สี่ห้าประเทศเนี่ยนะ ห้าร้อยปีเข้าไปแล้ว จนกระทั่งมาเป็นอิสระช่วงหลังๆเนี่ย มานั่งนึกดูอีกทีอ๋อนี่กิเลสนี่นะ พระพุทธองค์เองก็ ทำสงครามกับกิเลสไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม สงครามกับกิเลสเนี่ย มันเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มาก ชัยชนะของพระพุทธเจ้าก็คือได้เกิด อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณการตรัสรู้ ยุติการ ต่อสู้อีกต่อไปยุติภพชาติสู้กันเป็นภพเป็นชาติเลยนะน้องพลอยไม่ใช่สู้กันชาตินี้นะที่เราสู้กันเนี่ยนะชาตินี้
ค่ะ
สู้กันรัฐบาลนี้สู้กันองค์กรนี้ชีวิต
เป็นช่วงเวลาสั้นๆ
แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย สองพัน ห้าร้อย ปีมาแล้วนะ ที่คนยังมีกิเลสอยู่วัคซีนของพระพุทธเจ้าก็ ธรรมะวัคซีนใส่เข้าไป แต่คนก็ไม่หมดกิเลสนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าจะบอกว่ากิเลสเนี่ยมันคือ ไวรัส
มันมันน่าจะฝังฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์อะค่ะ
ใช่
ว่า มนุษย์เรามีความต้องการพื้นฐานอยากได้อยากมี
ใช่ไหมฮะเออ
มีการแบบมีเสพกามมีครอบครัวอยากกิน
เออ
อยากพอมีเสร็จปุ๊บ
มีทรัพย์มีรถหรูบ้านใหญ่เรือยอชต์
อยากมีมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ฮะอยากสะดวก
มันมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมากับมนุษย์ ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
แล้วก็ไม่ว่าเกิดหรือเป็นอะไรทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์เนี่ยมีหมดในเรื่องของความแบบอยากครอบครองอยากได้มันติดเข้ามาเลยก็คือเป็นเป็น
ทุกคนมีอาวุธ
ค่ะ
ติดตัวมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมอาวุธคือกิเลสเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่จะมาต่อสู้กัน
ค่ะ
โดยที่ ฉันมีอาวุธดีกว่าฉันก็ชนะนะ
ค่ะ
เหมือนกับ ประเทศไหนก็ตามที่มีนิวเคลียร์มีปืนมีกระสุนมีเครื่องบินมี
ยุทโธปกรณ์
ยุทโธปกรณ์มีเรือดำน้ำมีเครื่องบินที่ดีๆก็รู้สึกเป็นที่เกรงขามของประเทศอื่นๆใช่ไหม อันนี้ฉันใดก็ตามอาวุธเหล่านี้มันเป็นเหมือนไปเหมือนกับกิเลส ที่จะไปยิงกันที่จะไปสู้กันอ่า หลวงพ่อเปรียบเทียบอย่างนี้น้องพลอยอาจจะ คิดต่อได้นะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ภพชาติเนี่ยมันเป็นสนามกิเลสสนามประลองยุทธนะภพชาติเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยเหมือนกับเรา คลอดออกมาเนี่ยเหมือนกับเขาปล่อยเราไปสู่สนามรบนะ
ค่ะ
สู่สนามรบอะไร รบกับ
ลบ
ดินฟ้าอากาศ
ลบกับมนุษย์ข้างๆ
รบกับมนุษย์อาหาร
ค่ะ
รบกับคน ที่เราชอบไม่ชอบนะรบกับกิเลสคือโตขึ้นมาแล้วจะต้องพลัดพรากโตขึ้นมาแล้วจะต้องทำนั่นทำนี่ถูกบังคับให้ทำไม่อยากทำอะไรเงี้ยนะแสวงหากิเลสมันขับเคลื่อนเรานะ ตัวเราเนี่ยเหมือนกับขวดน้ำแต่กิเลสมันขับเคลื่อนเรา มันจะมีตัวกิเลสขับเคลื่อนให้เราเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินไม่สิ้นสุดหรอก จนกระทั่งตายจากกันบางคนเนี่ย ต่อให้บอกว่าโอ้ เราเป็นข้าราชการเกษียณแล้วสบายแล้วนะแต่กิเลสมนุษย์ก็ไม่ยอม มันต้องขับเคลื่อนอยู่ดี เพราะฉะนั้น ให้กลับมาคิดทบทวนนะว่า สงครามกิเลส กับสงครามโรคหลวงพ่อยังอยากพูดด้วยซ้ำไปว่าโรคในที่นี้ โรคจิตโรคใจโรคคือกิเลสเนี่ย มันจะร้ายแรงยิ่งกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เราพบกันนะ อ้าว น้องพลอยราคะเนี่ยโทสะโมหะแค่สามอย่างเนี่ยนะ ร้ายแรงกว่าโควิดไหม
มันก็ถึงชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
ค่ะแต่มันมันเหมือนแบบ กว่าจะรู้สึกตัวเนี่ยมันมันมันอยู่กับเรานานอ่ะมันไม่หายอ่ะโควิดอ่ะอาจจะเป็นฉีด
ศัตรูที่มาในรูปของมิตร
ค่ะโควิดเนี่ยอ่ะโอเคถ้าเป็นติดแล้วถ้ารักษาหายเราก็รอดถ้าเรารักษาไม่หายเราก็ตายแต่ไอ้พวกเอ่อราคะโทสะโมหะเนี่ยมันเป็นแล้วมันหายแล้วมันก็เป็นอีกแล้วมันก็หายแล้วมันก็เป็นอีกแล้วก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ชั่วโมงชั่วโมงต่อชั่วโมงต้องฉีดวัคซีนนะ
ค่ะแล้วมันก็มาเรื่อยค่ะ
ศีลห้า หลวงพ่อกำลังบอกว่าศีลห้าเนี่ยนะมันเหมือนกับวัคซีนห้าเข็ม
<laughs> ต้องครบโดสใช่ไหมคะ
อ่าต้องครบโดสห้าเข็มนะ
ต้องฉีดห้าเข็มเลย
<laughs> ใช่ต้องบูสต้องบูสกันห้าเข็ม
อ่า
ประเดี๋ยวอ่า ศีลข้อที่หนึ่ง บอกวัคซีนวัคซีนเข็มที่หนึ่งอ่ะห้ามฆ่า
ฆ่าสัตว์
สัตว์ตัดชีวิตห้ามเบียดเบียนห้ามประทุษร้ายห้ามทรมานอะไรเงี้ยนะ ต้องฉีดเข้าไปดูว่าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันครบโดส เข็มที่หนึ่งแล้วมัน
มันป้องกันได้ไหม
ภูมิขึ้นไหม
ภูมิขึ้นไหมบางคนบางคนก็เว้นได้แป๊บหนึ่งเจอยุงมาปุ๊บตบแล้วบางคนก็แบบเผลอโมโหก็ก็เริ่มแบบ
โอ้ โห ใช่ไหม
จะไปฆ่าเขาละ มันเป็นอีกไง
บางคนเนี่ย ฉีดวันหนึ่งสามเข็มเลยนะเพราะไปสามงาน
อ๋อไปสามงานเดินวนอยู่ ค่ะ
ทุกงานก็ต้องรับศีลไม่ใช่เหรอ
ค่ะอ๋อรับศีล
ทุกงานต้องรับศีลอ่าไปเดี๋ยววันตอนเช้าเนี่ยไปงานแต่ง
อาราธนาศีลอ่าค่ะ
อ่าพอตอนบ่ายไปงานเปิดอาคารตอนเย็นไปงานเผาศพ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องรับศีลหมดเลย ฉีดเข้าไปสามเข็มเหมือนคุณยายคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ฉีดแล้วเข็มหนึ่งลูกไปเข้าห้องน้ำเห็นยาย
ค่ะ ได้แอตตาสองเข็มเลย
เห็นคุณยายป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนพยาบาลก็บอกว่ายายเข้ามาเดี๋ยวฉีดให้อย่าไม่ต้องรอใครหรอก
ค่ะ
ยายก็ไม่ได้
วัคซีนเต็มแขน <laughs> ฉีดแล้ว
ยายก็ไม่ได้บอกว่า ฉีดแล้วโอ้โหใส่เข้าไปยายก็เฉย
เออ
ลูกออกมาจากห้องน้ำแม่ทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
แม่ฉีดวัคซีนอ้าวก็แม่ฉีดแล้วไงไม่รู้เขาฉีดให้อีกก็เลย ได้สองเข็มเลยเต็มแขนเลยคราวนี้
ค่ะรอบเดียวรอบเดียวเต็มแขนเลยหัวข้อธรรมบรรยายของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะแต่เดี๋ยวไปติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะพูดถึงเรื่องสุขภาพ อาตมาภาพไปเยี่ยมเยียนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่โรงพยาบาลก็ดี ที่สถานบ้านพักคนชราก็ดี เห็นแล้วรู้สึกหดหู่ใจ เออสุขภาพที่ดีเนี่ยมันมีความหมายมากนะ ถ้าหากว่าเราป่วยตั้งแต่ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือวัยเป็นผู้ใหญ่ ควรจะได้ท่องเที่ยวโลกนี้ให้สะดวกสบายใจมีความสุขกับลูกกับหลานแต่เราก็มาป่วยซะ เดี๋ยวนี้ถือว่า ร่างกายของเราไม่พร้อมฉะนั้นสุขภาพที่ดีนั้นจำเป็นจะต้องดูแลทั้งทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจ ท่านสาธุชนทั้งหลายมีหลายคนที่เกษียณอายุแล้วแต่แข็งแรงไปเที่ยวได้รอบโลกนั่นเพราะว่าดูแลสุขภาพ สุขภาพที่ดีอาตมาภาพ ยกให้เป็นการบริหารเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราแบ่งออกเป็น แปด สามครั้ง แปด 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 แปดที่หนึ่งนอนให้เต็มที่ แปดที่สอง ทำงานให้เต็มที่ และแปดที่สามนันทนาการมิตรภาพเพื่อนฝูงเยี่ยมเยียนไปเที่ยวให้เต็มที่ฉะนั้นผู้ใดก็ตามสามารถบริหารเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง แปด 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 ได้ดีผู้นั้นก็จะประสบความสำเร็จ ร่างกายก็จะดีการงานก็จะดีมิตรภาพก็จะดี ทั้งหลายทั้งปวงของชีวิตก็มีแค่นี้แหละ นั่นคือร่างกายการงานและก็มิตรภาพขอเจริญพร
ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์ จำกัด
พลอย หลวงพ่อคิดว่าเข็มที่สามเนี่ยทางโลกโควิดเนี่ยนะสามเข็มใช่ไหม แต่ว่าทางธรรมนี่ห้าเข็มนะ
ห้าเข็มค่ะ
<laughs> เช่น เข็มที่สี่นี่ก็
การพูด
การพูดเกี่ยวกับปาก
อันเนี้ยรวมถึงคนเขาจะเข้าใจผิดว่าเฉพาะการพูดโกหกเท่านั้นแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดโกหกก็คือรวมด้วยแล้วรวมทั้งการพูดส่อเสียด
อืมอืม เพ้อเจ้อใส่ร้ายนินทายุแย่
การพูดเพ้อเจ้อ ทั้งหมดคือรวมกันคือหลายๆคนไปตีความว่าอ๋อเฉพาะเนี่ยฉันไม่ได้โกหกซะหน่อยแต่ฉันเนี่ยโอ้เหน็บแนมเลยอะไรอย่างนี้ไปส่อเสียดคนนู้นคนนี้ไปดูถูกเหยียดหยาม
อ่า อ่า ดูถูกอ่า เหยียดหยาม
แต่ทั้งหมดเนี่ย
เพศผิวอืม
ข้อสี่นี่ก็คือรวมเรื่องของการพูดทั้งหมด
อ่าปากเกี่ยวกับปาก
ค่ะ
พูดอย่างเดียวก็ยังไม่พอนะหลวงพ่อว่าน่าจะรวมการกินด้วย <laughs> ที่จะทำให้เราแข็งแรงไงเป็นภูมิคุ้มกันว่ากินอะไรกินยังไงกินตามใจมากน้อยแค่ไหนเวลาไหนกินได้กินไม่ได้ ทั้งหมดที่เราปิดร้านอาหารเนี่ย เหลืออันเดียวนะ ที่ทำประโยชน์ได้ตอนนี้ที่แบบทำกำไรได้กิน
ค่ะ
ใช่ไหม โควิดเนี่ย ร้านอาหารปิดหมดเลยนะไปนั่งกินไม่ได้แต่ take away เนี่ยร้านร้านขายอาหาร take away ที่อยู่แม่งจ๋าเนี่ยมาเล่าให้หลวงพ่อฟังบอกโอ้โหวันหนึ่งทำไม่ทัน
ขายดี
ขายดีกว่าตอนที่
ใช่
เศรษฐกิจดี
แต่แต่ร้านก็อย่างที่บอกว่าต้องปรับตัวเพราะบางร้านเนี่ยไม่มีระบบเรื่องของการขายออนไลน์ไม่มีการขนส่งเนี่ย
อืม
แพ็กเกจจิ้งอะไรลำบากเนี่ยบางร้านก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ฮะ
มันก็ต้องมีมีเรื่องของการวางแผน
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไปซื้อกับข้าวกับปลาต่างๆในตลาดทั่วๆไปไม่ได้อ้าวคราวนี้ปรากฏว่าภูมิทางเศรษฐกิจ ของร้านอาหารนี่ดี ช่วงนี้นะ คนที่หยุดไม่เป็นนักบินกลับลงมาพื้นดินมาทำกับข้าวขาย
เยอะเลยค่ะเพื่อน
สามีภรรยาโอ้ยทำกับข้าวส่ง
น้องแอร์พี่นักบินนี่มาขายขนมขายอาหารแต่ขายดี
ได้เห็นไหมดีกว่าเดิมอีกเทคนิคน้อยอ่า
ขายดีค่ะ
แล้วก็ลงทุนน้อยแล้วก็ได้อยู่กับบ้านได้อยู่กับลูกกับคุณพ่อคุณแม่ที่แก่ที่ชรา อันนี้มันก็เป็นผลดีนะหลวงพ่อว่า ผลดีจากการที่มีโควิดแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตมันถูกปรับเปลี่ยน หมุนดูว่าทักษะของเราเนี่ย มันมีมากกว่าการเป็นนักบินใช่ไหมมีมากกว่าการเป็นวิศวกรใช่หรือเปล่ามีมากกว่าการเป็นสถาปนิกใช่ไหม
มาปลูกต้นไม้กันหมดแล้ว
ปรากฏว่าโอ้เราทำหลายอย่างได้นี่นา
ค่ะ
เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองอืม
เลยต้องใช้ multi skill ค่ะ
อ่าใช่ใช่
คือบางคนไม่รู้ว่าเราเราเก่งอะไรบ้าง เราก็รู้ว่าเราเรียนมาทางนี้ เราทำงานด้านนี้ เราก็คิดว่าเราจะทำอาชีพนี้ไปตลอด แต่พอมีโควิดปุ๊บ มันทำให้เราต้องกลับมาดูว่าแล้ว skill ที่เหลือที่ยังทำได้อยู่เนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วบางคนก็ค้นพบว่า
อืมน่าสนใจ
เราเก่งเรื่องที่บางทีแล้วมันมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ mass เท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่ามันสามารถทำเงินได้มากกว่าตอนปกติ
อืม อืม อืม
มันก็ต้องมีการมากางดูอะว่าเราเราทำอะไรได้บ้างอะว่าแผนข้อเอ่อเขาเรียกว่า skill ของเราทำอะไรได้บ้าง เราก็เลือกแล้วก็จับให้มันเหมาะกับสถานการณ์
อืม
ค่ะ
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะ อยู่มหาสารคามหลวงพ่อดูรายการ เขาก็ตกงานจากกรุงเทพเนี่ย เงินเดือน สามหมื่นบาท ตกงานเพราะบริษัทปิด ก็เลยกลับไปบ้าน เขาไปทำอะไรรู้ไหมเขาไม่มีทักษะอะไรเลยไปอยู่บ้านเฉยๆเป็นเดือนๆคิดไม่ออกมีคนแนะนำว่าทำไมไม่ทำเรื่อง เลี้ยงควายงาม เลี้ยงควายงามเขาเป็นผู้หญิงนะเขาก็ศึกษาศึกษาเสร็จเขาก็ไปซื้อมา มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ไปซื้อมาตัวแม่ตัวลูกตัวแม่ตัวลูกแล้วก็ เอาไปทับพ่อพันธุ์ <laughs> ไปทับเสร็จแล้วก็ได้ลูกออกมา ปรากฏว่าเลี้ยงเนี่ย แปดเก้าเดือนเนี่ยตัวหนึ่งมันตกประมาณสามแสนครับบอก แปดเก้าเดือนเลี้ยงเลี้ยงง่ายๆไม่มีอะไรยากแล้วก็ออกลูกมาเรื่อยๆออกลูกมาเรื่อยๆขี้วัวขี้ควายเนี่ยก็ ก็ขายได้ ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยทีนี้เลี้ยงควายงาม หลวงพ่อก็เลยมานั่งนึกอ้าว เห็นไหม คนเราเนี่ยถ้ามันมีทักษะอะไรสักอย่างหนึ่งว่าจะต้องเอาตัวให้รอด ต้องรอดนะ มันต้องทำน้องพลอยเหมือนกับเราตกน้ำเนี่ยยังไงเสียเราต้องว่ายเต็มกำลังจริงไหมเพื่อไม่ให้จม
ค่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์วิกฤตเราก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้หรือเราเราจะมีข้ออ้างอื่นๆว่ามันยังไม่จำเป็นอ่ะเออแต่คราวนี้ไม่มีทางเลือกแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรปุ๊บเราก็จะไม่มีรายได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีกิน
แน่นอนเลยปากท้องเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็เลยทำให้หลวงพ่อคิดตอนนี้คิดเลยว่า
อืม
หลายๆคนที่เจอโควิด มันเป็นสงครามขนาดใหญ่สงครามปากท้อง สงครามที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็คือสงครามอาหาร สงครามปากท้องคนที่ตกงานกลับบ้านไปอยู่ชนบท อย่าคิดจะเข้ากลับมาคิดว่าเขาจะกลับมาอีกนะต่อไปสิ่งก่อสร้างสิ่งอะไรต่างๆพวกนี้ เปลี่ยนวิถีชีวิตหมดโรงงานเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือเป็นโรบอทเป็นหุ่นยนต์เป็นอะไรไป ไปเป็นส่วนใหญ่คนเนี่ยจะต้องมีทักษะจริงๆถึงจะเข้ามาได้ อาจจะ จากเดิมเนี่ยทำงานร้อยคนอาจจะเหลือแค่สิบคนอย่างนี้เป็นต้นในสิบคนนั้นจะต้องเก่งต้องมีทักษะ ที่เหลือก็เป็นเครื่องยนต์กลไกแล้วทีนี้ เราจะต้องไปดูดิน รัฐบาลเองต้องไปบริหารจัดการเรื่องดินให้ให้คนมีดิน มีที่ทำกิน แล้วก็มี อาชีพ หลวงพ่อเชื่อมั่นว่าศีลธรรมกับงานธรรมมีศีลธรรมกับมีงานทำนี่ต้องคู่กัน สอนให้คนมีศีลธรรมแต่ว่าตกงาน รับรองมันเป็นโจรเป็นขโมย มันไปไม่รอดความยั่งยืนมันไม่พอความภาคภูมิใจมันไม่พอ แต่ถ้าเราให้อาชีพไปด้วย พ่อแม่ให้อาชีพพ่อแม่ไม่ตกงานลูกไม่ตกงานลูกเห็นพ่อเห็นแม่ทำอะไรมันก็ทำต่อไปเรื่อยหรือ น้องพลอย มีคนที่รู้จักแนะนำให้เขาทำนั่นทำนี่แล้วเราก็ซื้อช่วยซื้อเขาก็เกิดความภาคภูมิใจแม้แต่คนแก่ หลวงพ่อก็ซื้อนั่นซื้อนี่เขานะไปเห็นที่ไหนเขาซื้อซื้อมา เพื่อให้เขาเกิดเกิดกำลังใจเกิดการหมุนเวียนเงินทองข้าวของอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสงครามที่
กำลังใจ
มันมีอยู่ในขณะนี้เป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มากอย่าคิดว่าเรา
ค่ะ
เราทุกคนไม่ได้ทำสงครามนะ ทุกคนมีสงครามที่จะต้องต่อสู้กันปากท้องก็เป็นสงครามชนิดหนึ่งโรคภัยก็เป็นสงครามชนิดหนึ่ง
ค่ะ
กิเลสก็เป็นสงครามชนิดหนึ่ง
โดสที่ห้าของเราสำคัญเหมือนกัน
อ่า <laughs> โดสที่ห้าเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรื่อง สิ่งเสพติด
ค่ะ
สิ่งเสพติดที่จะทำลาย ชีวิตของเราทำลายทรัพย์สินทำลายสารพัดอย่าง
ช่วงนี้บางคนบอกเครียด ขอขอแบบว่า เขาเรียกอะไรนะกลุ่มกลุ่มแบบว่าทำให้อารมณ์ผ่อนคลายได้ไหม
สัก อ่าดื่ม
มันเครียดมากอ่ะ
อ่าดื่ม
คือความรู้สึกของบางคนเขาก็บอกว่าเออพอดื่มแล้วมันรีแลกซ์
ใช
มันสบายใจมันไม่ต้องคิดเยอะหรืออ่ะถ้าเห็นคนที่แบบทะเลาะกับแฟนมาปุ๊บเดี๋ยวขอไปดื่มหน่อยเดี๋ยวลืมให้ลืมแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยแต่เขาเขาจะรู้สึกว่ามันมันสบายลืมไปชั่วขณะหนึ่ง
่ <laughs> อันนี้มันมันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าหากว่าเราทำให้ ให้มันมีประโยชน์ มีคนอธิบายให้หลวงพ่อฟังเขาบอกว่าหนึ่งเป๊กเป๊กมาจากอะไรมาจากคำว่า precious evening
ค่ะ
glass
ค่ะ
อ่าหมายถึงว่า แก้ว
แก้วช็อตเนี่ยนะ
ช็อตหนึ่งยามเย็นที่มีคุณค่ากึบหนึ่งพอแล้วนะแล้วก็เข้านอน จะทำให้ หลับสบาย ไม่ใช่ดื่มทั้งวัน ดื่มให้เป็นยาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่า ถ้าดื่ม ยาบางชนิดที่มันเข้ากับเหล้า เหล้าก็ มีสีแดงเท่ากับเท้านกพิราบ ได้แล้วก็หยุดแล้วก็หยุดอิ่มแล้ว
แสดงว่า
หายแล้วก็ดุดหยุด
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเขาอยู่ที่การมีสติหรือไม่มีสติ
ถูกต้องเลยถ้าหากว่าดื่มแล้วไม่มีสติ
ถ้าเรา เราดื่มแล้ว อ่า
อันนี้เป็นผลเสียแต่ถ้าดื่มเป็นยา
ค่ะ
เป็นยา เราจะอยู่ในบ้านในอะไรถ้าเราถ้าเราเมาแล้วอยู่ในบ้านก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเมาแล้วขับรถอันนี้อันตราย
แต่เมาแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่า
อันตรายเหมือนกันอืม
มีเหตุพอเวลาคนเมาไม่ได้สติเนี่ยจะโมโห
อ๋อ
จะนั่นง่ายจะทะเลาะกับคนในบ้าน
ทะเลาะคนในบ้าน
แล้วมันก็มีเหตุเหมือนกันแล้วก็บางคนพอเขาแบบเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัย เพราะว่าสติหลุดไปเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
เพราะฉะนั้นต้องมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา
ใช่ฮะ อย่างไรก็ตามหลวงพ่ออยากจะให้เป็นข้อคิดว่า วัคซีนห้าเข็มของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอ่อก็คือศีลห้าข้อเนี่ยนะ มันเป็นวัคซีนใจที่เป็นแอนตี้ไวรัสโปรแกรมที่มนุษย์ ทุกคนจะต้อง ฉีด พระพุทธเจ้าฉีดทุกงานไปงานไหนไม่ได้ฉีดวัคซีนคือศีลเนี่ย ศีลวัคซีนเนี่ยไม่มีนะ
ค่ะ
งานศพงานแต่งงาน ขึ้นป้ายงานอะไรต่างๆเริ่มต้นที่ไหว้พระรับศีลจะฟังธรรมก็ไหว้พระรับศีล
ให้มนุษย์มีความปกติก่อน
ฉีดวัคซีนตลอดเวลาเลย
ถ้าถ้าศีลไม่ครบแปลว่าคุณอาจจะไม่ปกติ
แต่ว่ามันยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
<laughs>
บางคนฉีดวันละสามรอบแต่ว่า
ไม่ได้ผลภูมิไม่ขึ้น
โอ้ย ภูมิไม่ขึ้นเลย
มันแล้วแต่ตัวบุคคลไม่น่าจะเกี่ยวกับยี่ห้อวัคซีนละอันนี้
<laughs> เเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิดนะว่าเรา จะต้อง กำจัดกิเลส ไม่ให้มันเป็นสงครามใจ เหมือนกับเรากำจัดไวรัสไม่ให้เป็นสงครามโรคนี่แหละคือสิ่งที่มีความสำคัญมาก
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา wat praram9 กาญจนาภิเษกและชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook นะคะ เสิร์ชหาคำว่า wat praram9 ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมะมาฝากกันนะคะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
หลวงพ่อคิดว่าเข็มที่สามเนี่ยทางโลกโควิดเนี่ยนะสามเข็มใช่ไหม แต่ว่าทางธรรมนี่ห้าเข็มนะ
ห้าเข็มค่ะ
<laughs> เช่น เข็มที่สี่นี่ก็
การพูด
การพูดเกี่ยวกับปาก
อันเนี้ยรวมถึงคนเขาจะเข้าใจผิดว่าเฉพาะการพูดโกหกเท่านั้นแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดโกหกก็คือรวมด้วยแล้วรวมทั้งการพูดส่อเสียด
เพ้อเจ้อใส่ร้ายนินทายุแย่
การพูดเพ้อเจ้อ ทั้งหมดคือรวมกันคือ